จ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อจ๋าลาวพัฒนา
ครับ
แปดเมษายนเนาะพ่อเนาะแปดเมษายนหกเจ็ดวันจันทร์ ลาวพัฒนา งวดงวดเมื่อคืนนี่เขา ตัวตัวคัดมาบ่เข้าเนาะพ่อเนาะ ไปเข้าอยู่ในชุดเต็มทั้งหมดเลย ทั้งหกตัวเลย
ผมอยากให้เบิ่งในชุดเต็ม ดีกว่าว่าไม่อยากขัดหรอก ขัดก็บ่ออก
อ๋อย่ำราคาคัดมันก็เข้านี่แล้วพ่อเรื่องของเรื่องก็ได้ ราคาคัดมันเข้าเต็มเต็มจังสี่ก็มี นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตัวคัด เอ้ยตัวนี้คือชุดเต็ม อันนี้คือชุดเต็มนะคะชุดเต็มเขาทั้งหกตัวเลย ออกสองเจ็ดหกแปดศูนย์สี่ ศูนย์สี่เนี่ยเขาเต็มเต็มเลยเอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะวันจันทร์ไปไหมวันจันทร์วันจันทร์ วันจันทร์เอาไหมพ่อ จับคู่มาเลยบ่พ่อ
ครับโคเลย
เอาจับคู่เลยพ่อว่า
สองสี่สองหกสองแปด
สองสี่ สองหก สองแปด
สี่หกสี่แปด
สี่หก สี่แปด
หกแปดสามแปดห้าแปด
หกแปดสามแปดห้าแปด
สามเจ็ดสามเก้า
สามเจ็ด สามเก้า
สี่เก้าศูนย์สอง
สี่เก้าศูนย์สอง เลขวิน วันจันทร์
เก้าห้าสองสามศูนย์
เก้าห้า เก้าห้ายังก็พอ
เก้าห้าสองสามศูนย์
เก้าห้าสองสามศูนย์ ระวัง ระวังเก้ากับห้า อย่าขีดเส้นแป๊บนึง เน้นตัวใดพอจ้า
หนึ่งสองสี่สองหก
สองสี่สองหก
สี่หกสี่แปด
สี่หกสี่แปด
สามเก้าสี่เก้า
สามเก้าสี่เก้าเอา หกพอดีพ่อ
ครับ
จ้า เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หลังจากตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาออกไปสองเจ็ดหกแปดศูนย์สี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางในชุดเต็มกับเขาทั้งหกตัวเลย แต่ว่าชุดตัดออกมาพลาดนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมติดตามต่อ ตัวเลขแนวทางของมือวันจันทร์พอให้มา เอ่อจับคู่มาให้เลยมีสองสี่สองหกสองแปดสี่หก สี่แปดหกแปดสามแปด ห้าแปด สามเจ็ดสามเก้า สี่เก้าศูนย์สอง เลขวิ่นเก้าหาสองสามศูนย์ตัวระว่างคือเก่ากับหาอันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสำหรับมือวันจันทร์ที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บอ
ครับเล่าแหละครับออกมันก็ออกมา แปดขาผมกันเรา ออกมาแปดขาเจ็ดขาผมก็มันเป็นแปดหกหกแปดเป็นตัวบ่
จ้า จ้า
มันก็เลย แต่ว่าไม่ได้ซื้อในชุดเต็มมันแต่เขาทั้งบนทั้งล่าง ก็หกตัวบุละว่า หมู่ว่านนี่น้อยก็เขาดีได้หมู่ว่านเล่าก็เขาป้อม
จ้า
ไม่ได้เล่นน้อยหมู่ว่านก็ได้เล่น แต่ทั้งเล่าแต่ทั้งน้อยหมู่ว่านเล่นในชุดเต็ม
ชุดเต็มเขาดีเมื่อวานนี่
แต่ว่าถึงผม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 ว่ามันเดี๋ยวแค่ตัวคัดออกไปกันละ
อืม
เอาในชุดเต็มผมว่าไม่มีฟาดแค่งวดหรอก
จ้า
คนพ่อคนพ่อผมว่า ว่าขัดดีว่าว่าจะเอาในชุดเต็มไปเลยที่พอดีที่ให้น้อยว่าจะเอา
คัดคัดคือเก่าแล้วพ่อพอคัดราคามันก็เข้าเต็มๆเลย
มันก็ ก็บอกออกมาว่าจะเอา
อืม
ว่าอยู่แบบ แต่ว่าอยู่ในชุดเต็มเนี่ยมันก็บอกว่าเสียให้เห็นนะว่ามันเขาหกโตคนเนาะ วันนี้ก็แค่สีเขาจังไหนว่าเขาได้ออกมาจาก ยังคือเก่าละ
เดี๋ยวถ้าไปเทียบใส่กับชุดเต็มตอนแรกมือวัน
อาจจะยุ
แรงวัน
คนละวัน
แรงแรงวันอาทิตย์เนาะพ่อเนาะ
ครับขึ้นที่ในชุดเต็ม
เออแรงวันอาทิตย์ได้ชุดเต็ม
ขึ้นเถอะเห็นจันตัวเล่า เขาคอหม้อคอหม้อก็มันกันกับน้อยอยู่หันละ
จ้า
บนลางลางมาอยู่หันละหมด ทุกเที่ยวนั่นละเขาก็ได้กับบนลางบนลางอยู่หันละ เป็นแต่มันที่บนตอนละแต่บุคคลที่เขาบนลางแต่แท้
จ้า
ชุดเต็มพวกพวกเรียนชุดเต็มน้ำน้อยก็ได้แต่ทั้งน้อยทั้ง
ค่ะ
เล่าออกกันเลยผลลัพธ์ได้ก็ได้เงิน
จ้า จ้า
ตัวละบาทสองบาทก็ได้เงินย้อนเดี๋ยวให้เขามาตัดออกมาหมดหลายตัวซื้อพวกเขาก็มี
จ้า
นี่นี่อันก็หลายตัวจริงไม่ได้ว่าเขา จีคำน้อยนี่แม่ ตัวละบาทสองบาทไม่ซื้อน้อยก็ได้ทำก็นั่นละมันก็ ถ้าดอกว่าพวกเขาเห็นไหนเขาก็ได้นำไปเองกันละ ผมก็ว่าเล่านี่มัน ผมขัดออกมาบ่ค่อยถือแต่ก็ถือก็ว่าถือก็บอกว่าเขารู้อยู่แต่ว่ามัน ห้างหนึ่งกับเขาห้างหนึ่งก็บ่เขานั่นแหละผมขัดออกมาก็ได้ เป็นกันพิเศษกับพิจารณาว่าเอา แต่ที่เขาในจุดเต็มเขาแก่ตัวขัดออกมา ผมก็ได้ว่ามันเนี่ยนี่แหละทำไหนแล้วมันก็มีเท่านั้นละ
จ้า จ้าพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะตัวเลขแนวทาง เฮาซองบ่เห็นพ่อเฮาก็คัดออกมาตามสูตรตามหยังบ่เป็นหยัง เพราะว่าตัวเลขแนวทางในชุดเต็มมันเข้านะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ต้องได้เฮ็ดการบ้าน อีกเทื่อหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีโชคมีชัยนำตัวเลขแนวทางไปพิจารณามื้อวันจันทร์ที่สิบเอ้ยวันจันทร์ที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะได้เงินใส่ปีใหม่ไทยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ